หยุดนี่คือการปล้น
เฮ้ยนี่แกเป็นใครเนี่ย
เป็นโจรไง
นี่แกก็เป็นโจรเหมือนกันเหรอจะมาปล้นไงมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อ้าวแล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำได้ก็เอาไปใช้ไง
โอ้ยอย่าเอาเลยเงินอ่ะไปเล่นหมากรุกกันดีกว่า
ใช่ใช่มาเร็ว
ปล้นบ้านเราบ่อยมากจนสนิทกันแล้วเนี่ยเราจำหน้าเธอได้เลยเออว่าแต่เดี๋ยวนี้ปล้นบ้านใครบ้าง
ไม่ได้ปล้นบ้านใครอ่ะบ้านคนอื่นอ่ะก็ไม่ชิดหมดแล้ว
กินข้าวกินปลามายังหิวน้ำไหมเดี๋ยวให้พาพาไปเอาน้ำให้โจรหน่อย
ได้ได้ได้
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบสามปีขึ้นไปเป็นคลิปที่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบสามปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เอาเดี๋ยวช่องนี้
ช่องนี้ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะดูช่องนั้นน่ะ
น่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ช่องนี้ก็สนุกนะ
บ้านนั้นน่าจะมีจุดอ่อนเยอะ สาวๆทั้งนั้นเลย
หมายไม่เอาช่องนี้
นี่เอาช่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน อยู่นู่นดิ
โจร
เฮ้ย
เฮ้ยมันโจรนี่นะ
ทำไงดีอะบัว งั้นเราต้องมีวิธีเอาตัวรอดเมื่อโจรบุกบ้าน วิธีเอาตัวรอดเมื่อโจรบุกบ้านสวัสดีค่ะทุกคนทุกคนคะถ้าสมมุติมีโจรมาบุกบ้านของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะทำยังไงคะมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะชมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ตอกทางนี้หลังจากนั้นแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะวางกับดัก คิดออกแล้ว เราว่านะวางกับดักกันดีกว่า
แล้วว่าแต่เราจะอะไรเป็นกับดักอะ
นี่ไง
กล้วยเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง ยายไหมเรามาทำให้น้องพายกับพี่นาดูกันอ่ะมันทำยังไง ต้องแกะเปลือกกล้วยก่อนได้ละ
ฮะแล้วไม่ต้องใช้กล้วยเหรอ
ไม่ต้องเนี่ยเราใช้แค่นี้ไปทุกคนลุยกัน
ไป let's go
ทางสะดวกไปดีกว่า โอ้ย อะไรเนี่ย
ปลอมเป็นโจร
เฮ้ยเจ็บใจ รอบนี้แหละต้องปล้นให้ได้เลย
โอ้ย แค่ทรายอะไรก็ขึ้นมาเต็มหมดแล้ว จริงมันดงบันไดก็
หยุดนะ นี่คือการปล้น
พี่นา
เอาไงเนี่ยบัว
ไปแต่งตัวมาลูก จะกินนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
หยุดนี่คือการปล้น
เฮ้ยนี่แกเป็นใครเนี่ย
เป็นโจรไง
นี่แกก็เป็นโจรเหมือนกันเหรอ
และผู้หญิงเสื้อสีชมพูนั่นน่ะมันก็เป็นเหยื่อของฉันส่งผู้หญิงมาเดี๋ยวนี้
ฮะของแกเหรอเอาไปเอาไปเดี๋ยวฉันไปปล้นบ้านอื่น ไปไปไป เอ๊ะ ปล้นระวังระวังหน่อยนะช่วงเนี้ยได้ข่าวว่าตำรวจเยอะเดี๋ยวฉันไปปล้นบ้านอื่นก่อน
โอเคโอเคได้ได้รีบไปเลยรีบไปเลย โจรนี่มันก็โง่ดีเหมือนกันเนาะ
เชื่อทำตัวให้โจรสงสาร
ยังยิงยาวจะกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ ยัง
นี่คือการปล้น
เฮ้ยทำไงดีอะ
วิ่งสิ
ได้เดี๋ยวมันยิง
เอางี้ไหม
อ๋อ
เอามาบอกให้เอามาไง อะไรเป็นอะไรวะเนี่ย
รู้ไหมอะ บริษัทของเราอะล้มละลายพ่อแม่ไม่มีเงินก็เลยหนีทิ้งพวกเราไปแล้วก็เราไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
เฮ้ย จริงดิ ไหนเล่ามาสิเรื่องเป็นยังไง
เรื่องก็เป็นอย่างนี้ คือแบบทำงานคือแบบรวยมากมีบ้านมีรถมีทุกอย่างก็ล้มละลายเพราะว่าหนี้สินที่มีเยอะเกินไปเราก็ต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานมากข้าวปลาก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้ดื่ม ไม่ได้กินน้ำเลยแม้แต่น้อย
โธ่ ชีวิตเธอ มันก็น่าสงสารนะ งั้นเอางี้ อ่ะ นี่งั้นเราให้เธอแล้วกัน
จริงเหรอ
เอาจริงเออเอาไปให้น้องกินข้าวแล้วเธอกินข้าวนะ
โอเคขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร เศร้าแฮะไปปล้นบ้านอื่นต่อดีกว่า
ซื้อปืนต่อ
เนี่ยเดี๋ยวไปหลอกโจรมาได้ใช่ไหมนี่ดูมันให้เงินมาง่ายๆ
อุ้ย เยอะจังอ่ะ
แกโดนแน่
มันเยอะเลย
ใช่ไหม เฮ้ย
ส่งเงินมาให้หมด
เฮ้ย นี่มัน S Shooter เก้ามมนี่นะ
ของหายากซะด้วย
ก็มันแน่อยู่แล้วเนี่ยคือรุ่นหายาก
โอ้เป็นทองคำซะด้วย
สวยมากเลย
งั้นเราขอซื้อต่อได้ไหม
ไม่ได้ดิไปซื้อเอาเองดิที่ร้านของชำนู่น
แล้วซื้อเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อมาโคตรแพงเลย
กี่บาท
สามสิบห้าบาท
ซื้อต่อได้ไหม
ไม่ได้
ให้หกสิบ
ไม่เอา
ร้อยหนึ่ง
ไม่เอา
ร้อยเก้ามา
ไม่เอาก็บอกไม่เอาไง
งั้นเอาไปเลย ฉันให้หมดนี่
โอ้ โห รวยแล้ว
รวยอะไรหยุดนี่คือการปล้นส่งเงินมาเดี๋ยวนี้
เอามามามา
เออไปนะไปเลยเร็วเร็ว ไป ไปนะไปเลย ชวนเล่น
นี่ เฮ้ยชนะเฉยอ่ะเล่นตรงนี้นะ หยุดหนึ่งช่องเฮ้ย
จะจะทำอะไรอ่ะ
จะมาปล้นไงมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อ้าวแล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำได้ก็เอาไปใช้ไง
โอ้ยอย่าเอาเลยเงินอ่ะไปเล่นหมากรุกกันดีกว่า
ใช่ใช่มาเร็ว
เออหมากรุกเหรอไหนๆลองเล่นสักตาสิ
ไปหน่อยไหม
ฉันฉันนำเองมา
แกล้งป่วย
เฮ้ยนี่การปล้นมีเท่าไหร่ส่งให้หมด
พูดไปเลย ฉันไม่สบาย
ไม่สบายเหรอ
ใช่ไม่สบาย
ไม่สบายจริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปตามคนมาช่วยนะ
เร็ว ได้หมดด้วยฮะตะโกนให้คนช่วย
ยังยิงชาวกระเป๋ายิงฉุบอ้าแค่เยยังเย่
หยุดเฮ้ยนี่คือการปล้น
เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
โอ๊ย
ตำรวจช่วยด้วยตำรวจจ้า
โอ๊ยไอ้พวกนี้มันเสียงดังไปปล้นบ้านอื่นดีกว่า
ปลอมตัว
เฮ้ยพายนั่นมันโจรนี่นาพาย
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอไม่รู้จักมาบ้านอื่นบ้าง
นี่คือการปล้น มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ฉันไม่มีตังค์หรอกฉันมีแต่หน้าสวยๆของฉัน
อื้อสวยตายเลยหลงตัวเอง แล้วแกล่ะ
ฉันก็ไม่มี บัวแกปลอมตัวแล้วแกมาเลยเดี๋ยวนี้เลยโอเครีบมาเลยนะระวังมันไม่ไปเคเคเล่าก่อนนะเพื่อนฉันมีเพิ่งไปไหนละเอาปืนลงก่อนนะ มันจะทิ่มตา
นะก็ได้ก็ได้
ตายแน่โจร
น้อยล่ะ
อยู่นี่นะไอ้โจรกระจอก ก็ไม่เท่าไหร่นะอยากจะลองหรือเปล่าว่าเป็นตัวจริงหรือไม่จริงลองดูไหมล่ะเนี่ยให้ปล้นคนอื่นทำไมที่หลังอย่าทำอย่างนี้นะ
ได้ได้ได้ไอโดมาขอร้องแบบเนี้ยไม่ทำละ
ดีมากดีมากกลับไปซะ กลับไป แกล้งโดนจับตัว
หยุดนะ นี่การปล้น เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ พูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย
นี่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 เปิดสกอตเทปให้เขาสิ
เออว่ะใช่ เอ้ยโดนโจรจับมาเหรอ
ใช่เธอรีบหนีไปเถอะเดี๋ยวเธอจะไม่ปลอดภัยเอานะเร็วไปเร็วเดี๋ยวโจรมา
เร็วเร็วไปเลย ไปแล้วไป
รีบๆนะ
โจรออกไปเลย
โจรไปแล้ว ทำเป็นใจดีด้วย
ใจดีนะเมื่อกี้ไม่เป็นอะไรมาก
เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ย
นี่คือการปล้น อยู่ไหนวะ
ที่หานี่อยู่ไหมคะ
เฮ้ยใช่ขอบคุณมากให้ทำไมอะไหม ทุกคนหนีมา หยุดแต่ก่อนนะแป๊บนึงนะ
ซุบซิบอียัง
นี่คือมานั่งกับพวกเราสิ
เนี่ย
มานี่มา
นี่รู้ไหมเธอปล้นบ้านเราบ่อยมากจนสนิทกันแล้วเนี่ยเราจำหน้าเธอได้เลยเออว่าแต่เดี๋ยวนี้ปล้นบ้านใครบ้าง
ไม่ได้ปล้นบ้านใครอ่ะบ้านอื่นอ่ะก็ไม่ชิดหมดแล้ว
กินข้าวกินปลามายังหิวน้ำไหมเดี๋ยวให้พาพาไปเอาน้ำให้โจรหน่อย
ได้ได้ได้
โคตรเหนื่อยเลย
เออร้อนใช่ไหมเนี่ยดูก็รู้แล้วแต่งตัวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใครให้เขาไปปล้นฮะสงสารคนอื่นบ้างเนี่ยเออ
มาแล้วค่ะ
เนี่ยกินไปนะกินไป มีน้ำนะ เฮ้ยมันโดนวางยาสลบแล้วอะ
ใช่
ฉลองทุกคน
มันเอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
ขังไว้ในบ้าน แต่โจรมันหลับแล้วนี่ รู้ไหมยานอนหลับเนี่ยมันออกฤทธิ์แค่สามนาทีเท่านั้นนะเลยแผนแล้วว่าขังโจรไว้ในบ้านนี้เลย
อุ้ยได้อยู่นะ
ได้
โอ้ไปเถอะไป
ขังไว้ในนี้แหละเออไปเลย
ไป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 
ปิดเลย ล็อกเลยล็อกเลย
เคเคเค
ล็อกจากนอกนี่แหละต้องเข้ามา
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้าทำไมพวกเธออยู่ข้างนอกอะ
สมหน้าออกก็ได้
ลองดูประตูหลังบ้านนี่จะเปิดได้ไหม เฮ้ย เปิดไม่ออกฮะ เฮ้ย แล้วจะออกไงเนี่ย
เธอไม่ต้องออกหรอกพวกเราขังกันหมดแล้ว
ใช
หลังบ้านแกก็ออกไม่ได้
่
นั่งเฝ้าตรงนี้แหละ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันขนมของเราดีกว่า
เออใช่ใช่
โอ้ใช่
เฮ้ยเอาขนมของเราขึ้นมา
ไม่ให้ไม่ให้จะกินทั้งหมดนี่เลย อืม
โอ้ยหิวอ่ะยุงก็กัด
อืม
มันเล่นเปียโนกับพี่นาเล่น
กีตาร์เฮ้ย
กีตาร์กับพี่นา ยุงก็แบบ
ทำไงดีอ่ะ
อยากกินนะ
เออ
แล้วขนม
ไม่น่าขังไว้ในบ้านเลย ถ้าเราขังไว้อย่างเงี้ยมันจะสบายเกินไปแล้วเราต้องรีบจัดการมันให้เร็วที่สุดเลย
แจ้งตำรวจ
งั้นเราต้องหาตำรวจ
อืมเอาเลย
โทรเลย
ฮัลโหลคะคุณตำรวจมาที่บ้านเลยนะคะมาจับคนร้ายที่อยู่ในบ้านเราขังไว้แล้วค่ะมาจับเลยค่ะ
ผมมาแล้วครับ
ตำรวจมาแล้วทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย นี่นี่นี่ค่ะ
นี่เลยค่ะอยู่ข้างในบ้านเนี่ยกำลังเล่นกีตาร์อยู่จับมาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้
นี่ค่ะนี่ค่ะ
จับมาเลยค่ะ
จัดเลยค่ะ
ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เฮ้ยหยุด เป็นโจรใช่ไหมไปทำอะไรบ้านเขาเนี่ย
กีตาร์คืนมา อี
ไปเลย
ไปลุกไปคุยกันที่โรงพักไป
ไปเปิดฉันอ่ะ
เย้ เริ่ม
ขึ้นตูด ตั้งแต่
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนทุกคนคะวิธีเหล่านี้เนี่ยเป็นวิธีเล่นๆนะคะทางที่ดีที่สุดเราควรที่จะออกให้ห่างจากโจรและก็โทรหาตำรวจจะดีที่สุดค่ะและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี TikTok ทางนี้และก็บัวก็มีกลุ่มลับด้วยนะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มลับกันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย